สวัสดีครับวันนี้ Prakong Channel นะครับมาที่ด้านหน้าอาคารรัฐสภาแห่งใหม่นะครับ ซึ่งมีการก่อสร้างมาเป็นระยะนะครับตอนนี้ ก็อยากจะให้ผู้ชมได้เห็น ความคืบหน้า หรือสถานะปัจจุบันสำหรับการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มกันตรงนี้ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพนะครับนี่คือถนนสามเสนนะฮะ แล้วก็มาที่ป้ายด้านหน้าอาคารรัฐสภาเลยนะครับนี่ฮะ อาคารรัฐสภานะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ยาวไป นะ จนถึงทางแยกเลยทีเดียวนะครับที่เป็น ที่ตั้ง อาคารรัฐสภาแห่งใหม่นะฮะ เรามาเดินชมไปพร้อมๆกันนะครับผมจะพาคุณผู้ชมชมไปเรื่อยๆนะฮะ จะเดินไปจนถึงสุด ถนนตรงนี้ก็คือที่มี การก่อสร้างอาคารรัฐสภานะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้านะครับ ทางเข้านะทางเข้าออกนะครับ เนี่ยอาคารรัฐสภานะสวยมากเลยนะฮะ ก็มีการ ตกแต่งบ้างแล้วนะครับ นะฮะก็ จะเห็นต้นไม้นะครับด้านบนก็ สีทองสวยนะครับ สวยเลยนะฮะ เดี๋ยวซูมมาให้คุณผู้ชมชมใกล้ๆนะครับด้านบนอาคารรัฐสภานะครับ นะครับ การก่อสร้างก็ดำเนินมาเรื่อยๆนะครับ นี่คือด้านหน้าที่ติดกับถนนสามเสนนะ แล้วก็เป็น จุดที่เป็นทางเข้านะครับนะครับ ถนนเข้าออกตลอดนะฮะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่คือ ตรงนี้ก็ยาวไปเลยนะฮะ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็น จุด ป้ายรถเมล์นะครับป้ายรถเมล์ รถเมล์หลายสายนะฮะที่ผ่าน หน้าอาคารรัฐสภานะครับ มีรถเมล์สายอะไรบ้างนะฮะที่ผ่านนะครับ อ้าวสายสามสายหนึ่งหกสามสองสามสามสี่เก้าหกสี่หกห้าหกหกนะฮะนี่คือ รถที่วิ่งผ่าน อาคารรัฐสภาแห่งใหม่นะครับ ครับ มาดูกันต่อนะครับคุณผู้ชมนะฮะ แม้จะยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะฮะการก่อสร้างยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการปรับแต่งหรือว่าการก่อสร้างที่เป็นตัวอาคารหลายๆส่วนนะก็ถือว่าสวยงามนะครับเห็น ด้านบนตรงนี้นะฮะ เดินไปเรื่อยๆนะครับเดินไปเรื่อยๆ ด้านหน้าก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับยังมี แนวเดิมอยู่นะ หลังจากมีการรื้อ ส่วนที่เป็นรั้วด้านนี้ ออกไปแล้วขยับพื้นที่เข้าไปด้านใน นะฮะก็ ยังไม่เสร็จเรียบร้อย ครับ แต่ เรามาชมกันต่อนะครับคุณผู้ชมอาคารรัฐสภาแห่งใหม่นะฮะ ยังมีพื้นที่ยาวไปจนถึงนู่นเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมนะฮะ ตอนนี้ การก่อสร้างการปรับแต่งภูมิทัศน์นะครับก็ ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะฮะ ตรงนี้ให้คุณผู้ชมชมอีกนิดหนึ่งนะครับ เห็นภาพความสวย บนอาคารรัฐสภานะฮะ เราถ่ายเฉพาะด้านนอกนะครับ ตรงนี้ เป็นถนนสามเสนนะครับ แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับส่วนราชการทหาร ก็คือกองพันทหารม้าที่สี่ กองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์นะครับอยู่ตรงนี้นะ รถเมล์ก็หลายสายนะครับที่บอกคุณผู้ชมไปแล้วนะฮะ ใครอยากจะนั่งรถเมล์มาชมก็ได้นะครับ นะครับ ผมจะพาชมไปเรื่อยๆนะฮะ อาจจะมีทั้งภาพ ระยะใกล้และระยะไกลนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็มีประเภทต้นไม้นะที่ มีการปลูก นะฮะ เป็นความสวยงามนะครับต้นไม้หลายชนิดนะฮะ ทั้งต้นไม้ใหญ่นะ ส่วนใหญ่ตอนนี้เป็นต้นไม้ใหญ่ก่อน แต่ที่บนอาคารนะครับคุณผู้ชมจะเห็นนะก็มีต้นไม้ประดับอยู่นะฮะ ต้นไม้นะครับด้านบนอาคาร ครับ ผมเดินริมถนนสามเสนนะครับคุณผู้ชมนะฮะ ก็คงได้เสนนะครับ เราไม่สามารถเข้าไปด้านในได้นะครับก็ให้เห็นภาพ ภายนอกก็แล้วกันนะครับ เราได้เห็นความคืบหน้าในการก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่นะ นะครับ นะครับ มุมนี้นะฮะ เกือบจะถึงตรงกลางแล้วเดี๋ยวพอถึงตรงกลางผมจะ ลองซูมให้ดูว่า ความสวยงาม ที่อยู่ ด้านบน ของอาคารรัฐสภาจะมองเห็นหรือไม่นะฮะ ตอนนี้ดูด้านด้านนี้ไปก่อนนะครับ มุมระยะไกลไปนิดนึง นะครับ อ่าประมาณตรงนี้นะฮะ ซูมมาสักนิดหนึ่งนะครับเนี่ยครับ สวยมากด้านบนนะ นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็น่าจะเกือบถึงจุดกลางแล้วนะครับ ผมจะพยายามดูว่า จุดกลางจะอยู่ประมาณไหนนะฮะ ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะนี่คือ จุดกลางนะเห็น ด้านบนสีทองสวยๆนะครับสวยงามมากนะฮะ นี่ครับ ไปกันต่อนะครับคุณผู้ชมนะฮะ ตอนนี้ ยังไม่สิ้นสุดพื้นที่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าออกน่าจะเป็นเข้าออกอีกส่วนหนึ่งนะ ยังมีพื้นที่อีก นะครับ ตรงนี้ก็มีป้ายรถเมล์อีกนะฮะ จะเห็นว่าพื้นที่นั้นยังมีอีกยาวเลยนะครับ นะฮะ ยังมีพื้นที่อีกนะครับคุณผู้ชม เดินต่อมาอีกนะครับคุณผู้ชมนะฮะ มาต่อกันอีกนะครับคุณผู้ชมนะ ตอนนี้ด้านหน้าก็มีต้นไม้ใหญ่ๆหลายต้นเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ กว้างลานหญ้าแล้วก็มีต้นไม้ ใหญ่ๆนะครับ ตรงนี้ก็ต้นประดู่นะ ผมเดินมาเรื่อยๆ มาถึงตรงนี้ก็ จะมี ป้ายรถเมล์นะ สายเดิมนะครับสายเดิม ที่นั่งพัก คอย นะฮะ ถนนสามเสนนะครับตรงนี้มีสะพานลอยนะครับ มานะครับ เดินต่อมานะครับ ด้านหน้ามีต้นไม้ใหญ่ๆนะครับต้นประดู่นะฮะ พื้นที่ยาวมากๆนะครับ มีรถไฟแดงนะครับ ยังมีอีกนะครับ มีรถติดไฟแดงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสะพานลอยนะครับ สะพานข้ามแยก สำหรับการพาชมอาคารรัฐสภาแห่งใหม่นะครับแม้จะเป็นการชมเพียงภายนอกคุณผู้ชมก็คงจะเห็นแล้วว่าความสวยความงามความอลังการความยิ่งใหญ่ของอาคารรัฐสภานั้นก็ปรากฏต่อสายตาคุณผู้ชมกันไปแล้วนะฮะโอกาสหน้าครับผมจะพามาอัปเดตเพิ่มเติมว่ามีการก่อสร้างมีการประดับตกแต่งสวยงามเพิ่มเติมไปประมาณไหนนะติดตามกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Prakong Channel นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ